เธอชื่ออะไรหรอ
เราชื่อเลม่อนเธอล่ะ
เราชื่อไอซ์เราชื่อเฟิร์น เธอมาจากที่ไหน
เราเป็นเด็กใหม่อะเพิ่งย้ายมา
เธออยู่ห้องไหนอะเราอยู่ห้อง6อ๋อห้องเดียวกันเลย
ใช่เหรอ
เธอไปห้องถูกไหม
เรายังไม่ค่อยไปถูกอะเราเพิ่งมาใหม่
ไปห้องกัน
เพื่อนคือแมนยูเน่าอ่ะ
เฮ้ย
อะไรวะเพื่อน
กี่ลูกกี่ลูกกี่ลูกว่ะเฮ้ย
เพื่อน
เต็มว่ะ
เต็มครับเพื่อนเรามีอะไรจะถามอ่ะ
อะไรวะเพื่อน
ตรงนั้นเด็กใหม่เหรอ
อ๋อคนนั้นเหรอเคยเป็นเพื่อนกับเราตั้งแต่ตอนเด็กแล้ว เห็นเพิ่งเข้ามาได้2-3 วันเอง
แต่เคยมีเฟซบ้างวะ
เอาเรามีเพื่อนเรามาเดี๋ยวเรามีไหม ไหนวะ
สดป่ะเพื่อน ดูดิสดว่ะ
เฮ้ย น่าสนใจว่ะเพื่อน
ไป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 เลยเพื่อน
ไปไป
เรารู้จักอ่ะ
แกรู้จักปะ ใครอะชื่ออะไรอยู่โรงเรียนสาม
เฮ้ยเพื่อนคนนี้คนที่มึงแอบชอบเหรอวะ ที่มึงไปกับอยู่บ่อยๆอะ เฮ้ย ไอคนนี้ไม่งานดีว่ะ
เฮ้ยเพื่อนกูจีบไม่เป็นนะมึงช่วย
เฮ้ยช่วยได้ป่ะเพื่อน
เพื่อนกูจีบสาวอย่างเก่งเลยเพื่อน
เฮ้ยจัดเพื่อนจัด
เฮ้ยจัดจัด
ไปเพื่อนเราวัยรุ่น 5G
ขอเพื่อน
เฮ้ยม่อนเธอว่าเปล่าผู้ชายผมเมื่อกี้เขาว่ามีคนชอบเธอแน่เลยนะ
เราชอบเธอมากกว่า
ไม่เขาว่าชอบเธอเพราะเธอเป็น
ชอบคนนี้แน่เลย
ไม่ชอบเธอแหละ
ชอบเธอแหละ
ชอบเธอแหละชอบเธอแหละ
เฮ้ยเพื่อนในห้องไหนวะ
เพื่อนในห้องไหนวะ
น่าจะถามเท้าอ่ะห้องนี้เหรอ
ไหนวะเพื่อน เอารองเท้าก่อนเพื่อนรองเท้าก่อน
เฮ้ยเพื่อนนั่งไหนดีวะ
น่าสงสารคนไหนก็ได้เพื่อน
ไม่จะดีเหรอ
ลองดูลองดูเพื่อน
แล้วให้มากี่เส้น
คะขออนุญาตพาเพื่อนเข้าห้องน้ำค่ะ
ไอ้รู้จักในหน้าคนนี้ไหม เพื่อนเราชอบเลยจีบให้เพื่อนเราหน่อยได้ไหม
ช่วยเราหน่อยได้ไหม
ได้เดี๋ยวช่วย
เฮ้ยมาห้องพอดี
เอาหมดเลย
ไปเราไปเรียนคาบต่อไปกัน
ไป
Let's go let's go.
เฮ้ยม่อนไปดูพวกนี้เตะบอลกันเปล่าไปหาที่นั่งตรงนู้นด้วย
ไปดิไปดิ ไอ้เพื่อนชื่ออะไรกันบ้างอ่ะ
คนนั้นน่ะชื่อนุส่วนคนนั้นน่ะชื่อบางเพชรคนนู้นชื่อเพลงแล้วคนนี้ชื่อเวียแล้วก็คนที่เตะบอลอยู่อะชื่อคิม
แล้วคนนั้นอ่ะ
คนนั้นน่ะชื่อเต้เต้
คนนั้นน่ารักดีนะไอ้
เออมันไม่มีแฟนมันโสดอยู่
ใช่เหรอ
เออมันเล่นบอลเก่งด้วยนะ
จริงเหรอ
จริงสนใจเปล่า
สนใจไปช่วยจีบหน่อยดี
ได้เดี๋ยวช่วยจีบให้
โอเค
จังหวะตกลมรักเป็นอย่างนี้
เต้แกรู้ไหม
เสี้ยววินาทีที่ได้พบ
เย้เตะแม่งเอาสุดเหรอเพื่อน เย้แม่งเข้าทางว่ะจับไหมเพื่อน
เล่นต่อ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 
อ้วนเหนื่อยเหมือนกันเพื่อน
เอ้ยนั่งรู้เปล่าเพื่อน
ไป
ไอ้เพื่อนเรานั่งด้วยได้เปล่าวะ
ได้นั่งดีนั่งตรงนี้เลย
ไปดิอ่ะเพื่อน
ดีนั่งเลย
ไอ้นี่เธอชื่ออะไรอ่ะ
เราชื่อเลม่อนเธอล่ะ
เอาชื่อเต้เต้อะเธอเด็กใหม่อ่ะ
ใช่เราเพิ่งมา
ไปทัวร์โรงเรียนบ้างยัง
ยังเลยเราไป
งั้นเดี๋ยวเราพาไปทัวร์โรงเรียนไหม
โอเค
อยากขยับเข้าไปใกล้เธอ อยากรู้จักตั้งแต่ได้เจอ ใจฉันสั่นเมื่อได้ยินเสียงเธอตั้งแต่วันแรกเจอ ก็เผลอเอาไปคิดละเมอพอรู้จักก็อยากจะทักทาย แต่พอไม่เจอแล้วใจก็วุ่นวาย เธอหายไปก็ห่วงเธอแทบตายจะเป็นเช่นไร ตรงนั้นมีใครดูแลอยู่หรือไม่ ก็ไม่รู้เกือบลืมหายใจเมื่อเธอเข้ามาใกล้ๆแค่เธอยิ้มมาก็สั่นไปทั้งหัวใจอยากจะบอกเธอให้ได้รับรู้ความในใจ
เฮ้ยม่อนเป็นไงบ้าง
ไปกับใครมา
เราไปกับเต้มาเต้พาเราไปทัวร์ทั่วโรงเรียนเลย
ไปกันหวานเลยนะ
ไม่ขนาดนั้นหรอก เราว่าเต้มีใจให้เราแน่เลยอะ
เราก็ว่างั้นแหละ
ใช่ปะ
ที่นั่นเป็นอย่างไร อากาศมันหนาวไหม ดึกดื่นกลางคืน เราเป็นห่วงนะ เฮ้ยร้องดีว่ะงั้นเอาเพลงนี้ไปจีบม่อนดีไหมวะ
เฮ้ย
เฮ้ยดีว่ะเพื่อน
ดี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 ความคิดดีว่ะเพื่อน
เฮ้ยงั้นไปกันเลยไหม
ไปไปไป
ไป
ไอ้สัตว์ได้ดึกจุด
อีกเยอะ เฮ้ยนั่งด้วยได้เปล่า
ได้ ถือกีตาร์มาจะร้องเพลงให้ฟังเหรอ
ใช่แต่ถ้าจะฟังเพลงต้องเหน็บดอกไม้ก่อนนะ มีอะไร ไม่รู้อะไรบ้างเลย ว่ามีใครเขาแอบเผยความในใจเป็นตัวหนังสือ ถ้อยคำว่ารักฉันเขียนในเธอโดยไม่หา รือ บางครั้งฉันยังฝึกฝืนบอกรักเธอหน้าตู้กระจก เธอเป็นแฟนฉันแล้ว รู้ตัวบ้างไหม แล้วเมื่อไรเนาะฉันจะได้เป็นแฟนของเธอ
เฮ้ยเพื่อนดีใจด้วยนะเว้ย มึงประสบความสำเร็จแล้วว่ะ
เป็นแฟนกันไหม
สวัสดีครับวันนี้ผมมาบอกคติประจำใจความรักในวัยเรียนนะครับความรักในวัยเรียนข้อดีก็คือ การที่เรา สามารถ support ซึ่งกันและกันสามารถให้กำลังใจกันในเวลาเรียนครับข้อเสียก็คือทำให้คนอื่นมองไม่ดีแต่ผมก็อยากให้มันดีในสายตาคนอื่นครับ สุดท้ายแล้วก็เหมือนการจุดเทียนท่ามกลางสายฝนแต่ผมกางร่มก่อนจุดเทียนครับผมครับ
ฉันน่ะนึกภาพชีวิตที่ไม่มีเธออยู่ไม่ออกเลยล่ะ
เธอยังคิดถึงฉันไหมเมื่อสองเรานั้น